ผู้ชายคนหนึ่งนะ เรียกว่าเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ตั้งแต่เล็กก็ ไม่เคยเจอความยากลำบากมีแต่ความ สุขสบาย โตขึ้นมาก็ ไม่ต้องทำมาหากินนะ เพราะว่า มีเงินมากพอ นะจากการเล่นหุ้น วันๆก็ อาจจะเที่ยวกันเล่น มีบ้านอยู่ มีบ้านหรูอยู่ริมทะเล นะ เรียกว่า ใช้ชีวิตอย่าง สุขสบาย ถ้าพูดภาษาสมัยนี้คือเสพสุขนะ เรียกว่า ตลอดปีเลยนะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนโชคดีนะ ไม่ต้องทำงานหาเงิน มีเงินใช้ นะ อย่าง มากมาย แต่ว่าก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆนะเพราะว่าข้างในนี่ก็รู้สึกมันว่างเปล่า เหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง เขาเรียกภาวะ เช่นนั้นว่ามันมีความรู้สึก ตายซากอยู่ข้างใน นะ คือไม่มีชีวิตชีวา แต่ก็มีความ สุขสบายนะ นะ กินดื่มเที่ยวเล่น แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยชีวิตเขาเกิดพลิกผันนะ หุ้นที่ ลงทุนเอาไว้นี่ปรากฏว่า ราคามัน ดำไม่ว่า ดำดิ่งเลย นะหุ้นตกมันเกิดเคยเกิดวิกฤตนะ หุ้น ตกระนาวเลย เมื่อสิบกว่าปีก่อน ชีวิตเขาพังทลายเลยนะ เพราะว่าเงินจำนวน มหาศาลนี่ก็ลงทุนกับหุ้นนี่แหละ พอหุ้นนี่มันกลายเป็นขยะไปนี่ ทรัพย์สมบัติก็หมดเลย สุดท้ายก็เสียรถเสียบ้าน นะ เสียแฟนด้วย เพราะว่า แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ไม่มีใครอยากจะคบหา จะไปพึ่งพาพ่อแม่ก็ เขาก็ไม่อยากต้อนรับนะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้ทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่ ยังสุขสบายนะ คือคิดถึงแต่ตัวเองนะไม่คบค้าสมาคมกับใคร เพราะคิดว่า ฉันอยู่ได้นะ ด้วยเงินทองมหาศาลที่มี สุดท้ายนะ กลายเป็นคนไร้บ้าน ไร้บ้านนะ เรียกว่าแทบจะใช้ชีวิตเหมือนคนจรจัดเลย ก็พอมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เขาก็เลยคิดว่าเนี่ยจะ ใช้เงินก้อนนี้นะเที่ยว แล้วหมดเงินเมื่อไหร่ก็ คงจะคิดฆ่าตัวตายแล้ว เพราะไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วไม่รู้จะอยู่ได้ยังไงด้วย รู้สึกอับอายนะจากคนที่มีคฤหาสน์ริมทะเล ตอนนี้กลายเป็นเมืองคนที่ไม่มีบ้านอยู่ แล้ววันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขาย้ายไปอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งคิดว่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็ไปเจอลูกแมวนะผอมโซเลย ตัวหนึ่งอยู่กลางถนน เขาไม่สามารถจะเดินผ่านมันได้สงสารมัน ก็เลยเอามันมาเลี้ยง นะ ดูแลทนุถนอมประคบประงมมัน จนกระทั่งมัน นะเริ่ม นะ มีสุขภาพดีขึ้นนะเขามีความสุขมากเลย ก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ รู้สึกมีชีวิตชีวา มีความร่าเริงแจ่มใสอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความรู้สึกว่างเปล่า ข้างในหรือความรู้สึกตายซากข้างในนี่มันหายไปเลย เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเขามีความสุขนะจากการที่ได้ดูแลแมวตัวน้อยเนี่ย ความเป็นห่วงมันอยากจะช่วยให้มันรอดตายอยากช่วยให้มันมีสุขภาพดีเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยนะ เริ่มคิดถึง คนอื่นมากขึ้น หรือว่าเริ่มคิดถึงชีวิตอื่นนอกจากตัวเอง พอได้ช่วยแมว ตัวนี้แล้วเนี่ยนะ แล้วมันก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีสุขภาพดี เขาก็ยิ่งมีความสุขนะ และตอนหลังก็กลายเป็นเพื่อนเขานะเวลากลับไปเวลากลับไปที่พักนี่ แมวตัวนี้เห็นเขาก็ วิ่งเข้ามาหาร้องเรียก เหมือนกับว่าดีใจที่ได้เจอเขาเขาก็ดีใจที่ได้ มีเพื่อนนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่แมวแต่ก็มีความหมายกับจิตใจเขามาก นะ คงเป็นความรู้สึกครั้งแรกนะคงเป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าฉันมีเพื่อน นะ เขาก็เลยพบว่าการที่คนเราเนี่ย คิดถึงชีวิตอื่นหรือคิดถึงคนอื่นเนี่ยนะ มันทำให้ มีความสุข และยิ่งทำให้เขามีความสุขด้วยเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย นะ ก็เรียกว่า ฟื้นตัวขึ้นมาเลยนะ เริ่มมีความหวังกับชีวิตนะแล้วค่อยแล้วก็เริ่มกลับ กลับเนื้อกลับตัว ตั้งใจทำมาหากิน เพราะชีวิตมีจุดหมายแล้ว นะแล้วก็ชีวิตรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มนะ ได้รับการเติมเต็มจากการ ช่วยแมว ดูแลแมว นะ อันนี้มันคล้ายกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอก็เคย ร่ำรวยเพราะว่าเป็นดาราที่มีชื่อเสียงมีคน รู้จักมากมาย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะ ชีวิตก็พลิกผันนะ เพราะว่า อาชีพดารามันก็ตอนหลังก็ ไม่ค่อยรุ่งโรจน์เท่าไหร่ หางานทำก็เริ่มยากขึ้น แถม ผิดหวังในความรัก อกหัก กุ้มอกกุ้มใจมากนะกับอาชีพการงานที่ตกต่ำลง แล้วก็ อกหัก ก็ไปกินเหล้า กินเหล้าเพื่อดับความทุกข์ ยิ่งกินก็ยิ่งแย่ จนกระทั่งเมาไม่เป็นผู้เป็นคนเลย ไม่มีใครอยากจะคบหา ก็มีเพื่อนพยายามช่วยนะไปบำบัด นะให้หายติดเหล้าก็ ก็ดูเหมือนดีกลับมา ออกมาก็ ติดเหล้าใหม่ เป็นงี้หลายครั้งจนกระทั่งไม่มีคนอยากจะช่วย ช่วยไม่ไหว ยืมเงินเข้าก็ไม่คืนเป็นหนี้เป็นสินมากมาย จนกระทั่งเพื่อนๆก็หันหลังให้ แต่ก็มีคนหนึ่งนะอยากจะช่วยเธอวันหนึ่งก็เอา เอาลูกแมวมาให้ลูกแมวตัวนี้มันเพิ่งเพิ่งคลอดนะแล้วก็เป็นแมว ที่เจอข้างถนนมาให้เธอดูแล ทีแรกเธอก็ปฏิเสธนะ แต่ว่าเพื่อนนี่ก็ทิ้งเอาไว้นะที่หน้าบ้าน เธอเลยต้องดูแลแมว เพราะการดูแลแมว ตัวนี้มันต้องใช้ความพยายามมากนะ เพราะว่าเธอเนี่ย เป็นคนที่เมานะ แต่ว่าต้องเริ่มที่จะกลับมา ดูแลเริ่มที่จะต้องมาควบคุมตัวเองให้ตื่นเช้า นะ ถ้าเมามากไปนะ แมวมันก็ไม่มีใครเลี้ยง ก็เลยต้องเมานะแต่พอดี เกิดความรู้สึกอดกลั้นนะ ในการกินเหล้านะ และทีละน้อยทีละน้อยนะด้วยความเป็นห่วงแมวเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยประพฤติตัวดีขึ้น นะ มีชีวิตมีวินัยมากขึ้น ท้ายเนี่ยก็ เริ่มส่างเมานะติดเมาน้อยติดเหล้าน้อยลง นะ แล้วก็ดูแลแมว มีความรักมีความห่วงใยมัน ชีวิตนี่เปลี่ยนไปเลยนะ เพราะแมวตัวนี้ หรือผู้อย่างนึงก็คือชีวิตเปลี่ยนไปเพราะว่ามีความห่วงมีความ รักแมวตัวนี้ เป็นครั้งแรกที่ นึกถึง ชีวิตอื่นนอกจากตัวเอง นะ มันก็ทำให้ เธอค่อยปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้น จนตอนหลังก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนใหม่นะ นะเลิกติดเหล้าแล้วก็มาใช้ชีวิต อย่างปกตินะ ไม่เป็นภาระกับใครแถมมีความสุขด้วย ผู้ชายคนแรกที่เล่าเนี่ยแกพูดไว้ดีนะบอกว่าคนที่เห็นแก่ตัวคือขยะนะ ขยะความในความหมายว่าไม่มีคุณค่า คนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยลึกๆจะรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า ขยะในความหมายนึงคือไม่มีคนอยากเข้าหาไม่มีคนอยากเข้าใกล้ นะ แต่พอนึกถึงคนอื่นเห็นแก่ตัวน้อยลงนะ หรือว่าแม้แต่จะนึกถึงสัตว์เนี่ยช่วยเหลือสัตว์เนี่ย ขยะก็หายไปจากจิตใจรู้สึกตัวมีคุณค่ามากขึ้น แล้วก็นิสัยก็เปลี่ยนคนก็อยากจะคบหามากขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า ชีวิตเปลี่ยนได้นี่เพราะเพราะแมวนะ ที่จริง สามารถจะเปลี่ยนได้เพราะ คนด้วยก็ได้นะถ้าว่า มีความห่วงใยเขา นะ เพราะว่ามันความห่วงใยนี่ก็มันก็ไปกระตุ้นปลุกกรุณาในใจ ทำให้เกิดกุศลธรรม และทำให้เกิดพลังในการที่จะ กลับตัวกลับใจหรือว่าประพฤติตัวเป็นคนดีเอาชนะความใฝ่ต่ำ ในจิตใจได้ แล้วมันก็เป็นตัวเพิ่มความสุข ทำให้มีกำลังใจอยากทำความดีด้วย พระเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสมะทาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน นานาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาพระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ